ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆ ลงคลิปตั้งเยอะแยะ content ก็ดี แต่ทำไมถึงไม่มีคนดู ไม่มีคนเม้น ไม่มีคนไลค์ มีคนทักมาถามเราแบบนี้นะ เยอะ เราก็ตามกลับเข้าไปดูหลังบ้านเขานะ ผู้ติดตามเขาเยอะจริงๆค่ะ แต่ในคลิปไม่มีคนดูเลย ยอดวิวต่ำมาก คนไลค์ก็แบบหนึ่งคนสองคน คนเม้นนี่แทบไม่มีเลยแต่ละคลิป เพราะอะไรรู้ไหมคะ ติดตามมาติดตามกลับแน่ๆ ขยันหาเพื่อนค่ะ ขยันไปลงกลุ่มหาเพื่อนติดตามมาติดตามกลับ ไม่โกง เพื่อนเขาก็มาติดตามกลับจริงๆค่ะ มาติดตามกลับแล้วเขาก็ไป เขาไปแล้วเขาก็ไปเลยค่ะ เขาติดตามเราเรียบร้อยแล้วเขาจบเขาปิดจ็อบเขาละ ติดตามกันเสร็จก็บ้านใครบ้านมัน ไม่กลับมาดูคลิปกันอีกแล้วค่ะ เพื่อนเขาไม่ได้ชื่นชอบที่คลิปเราอ่ะ เขาแค่อยากติดตามเราเพื่อให้เราติดตามกลับก็เท่านั้น เขาไม่ได้ชื่นชอบเราตั้งแต่แรก ถ้าเราหาเพื่อนที่ชื่นชอบเราตั้งแต่แรกมาดูคลิปเรา มันก็จะมีคนดูคลิปเราเรื่อยๆ เพื่อนๆลองเอากลับไปแก้ไขนะคะ ติดตามมาติดตามกลับมันได้แค่ผู้ติดตามจริงๆค่ะ แต่มันไม่ได้ยอดวิว สู้ๆนะคะ